มาแล้วนมมาแล้วดูดแล้ว โอเค ช่างมัน โอเค ดูดแรงไปใช่ไหม อ่ะห้าม โอเค ค่อยๆดูด โอเค โอเคครับเก่งนั่งตรง เก่งครับ เก่งครับลูก แล้วหน่อยเดี๋ยวค่อยล้าง โอเคค่อยๆ โอเค มันแรงไปใช่ไหม เก่งมากลูกเก่งครับ เย้ หม่ำหม่ำ ดูดิ เดี๋ยวเอง ยัมมี่ เลอะหมด ก็จัดการ อ่ะเก่งเก่ง คนเก่งกัปตันคนเก่ง อ่ำอ่ำอ่ำ จูดจูดจูดอ่ำอ่ำอ่ำ อ่ำอ่ำอ่ำ ดูดปูดปูด โอเค กินทีละหน่อย ครับ อ่ำ โอเค จูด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  กินให้อิ่มลูก จูดอ่ะ อ่ำอ่ำอ่ำโอเค นั่นแหละค่อยๆดูด กลืนก่อนกลืนก่อนค่อยดูดใหม่ กลืนก่อนค่อยดูดโอเค โอเคครับโอเค เก่งเก่งลูกเก่ง เก่งเก่ง ลูกปลาหมาเก่งแท้ กัปตันเก่งแท้เนี่ย ดูดดูดไม่ใช่กัด ปลาเช็ดก่อนแป๊บนึง